สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ก่อนจะไปลุ้นหวยนะพี่น้องครับ พอดีมาพ้อพหัสเด้อครับผม มาพูดคุยครับ เรื่องหวยครับ บ่าวเฒ่ากับพหัสพี่น้อง ไปฟังนำกันว่างวดนี้เพิ่นเน้นตัวใดครับ พหัสเน้นตัวใดงวดนี้ครับ
เน้น 73 ครับ
73
75 ครับ 73 75 แต่ว่าเลขมีที่มาเจ้าทั้งเมืองเช้านี่ 350
350
แม่นครับ
โอ้
มื้อเช้านี่โทรมา
เขาเจ้าเขาดีบ่
บ่รู้เด้ แต่ว่าเพิ่นโทรมาครับมื้อเช้านี่
โทรมาเพิ่นว่าเลขมีที่มา
แม่น มีที่มา 350 ตัวเดียวเลย
ไอ้ที่พหัสเน้นเนี่ย พหัสเน้นตัวใดงวดเนี่ย
73 กับ 75
73 กับ 75
แม่นครับ
โอ้
73 แต่ว่าซื้อแล้ว 70 71 72 73 74 75 รูดหลักเจ็ดบนตัว 75 นั่นน่ะ
ครับ
แต่ว่ามักเน้นคือว่า 75 73
75 73
แม่นครับ เน้น 75 73 บ่ต้องเอาหลายโตดอก
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นมัก อ้ายเพิ่นมัก 83 85
มันซื้อบ่ได้
83 85 95 96 มักหวยตัวเก่าอยู่เด้
มันซื้อบ่ได้
มัก 95 อยู่เด้
95 บ่ออก
มักนำบ่
บ่ บ่ บ่
บ่มักมันบ่
95 97 35 บ่ออก
บ่ออก
35 ก็จะบ่ออก บ่ออก 97 บ่ออก อะไรพอแต้ม 35 ก็บ่ออก
แสดงว่า 73 กับ 75 นี่จัดไว้หลายเด้เนี่ย
หลาย หลายอยู่ หลายอยู่
หลาย หลาย โอ้ ครับ
73 75 คือตัวกันหมู่น่ะ มันเลยซื้อได้
แต่ว่ามันเต็มเลยเด้ 73 75
กันพร้อม
กันพร้อม
กันพร้อม แม่น แต่ว่าซื้อที่แรกพุ่นเด้ ซื้อก่อนหมู่น่ะ ตั้งเลขออกใหม่ๆ มันเลยซื้อได้
เป็นคำนวณเองมันบ่
แม่นแม่น เฮ็ดเองครับ
เฮ็ดเอง
แม่น
73 75
มันมี 73 74 75 83 84 85 93 94 95 สิเบิดแล้ว มันก็เหลืออยู่ 73 74 75 ตอนเน้น 73 กับ 75
เน้นแค่ให้สองคู่เท่านั้น
แม่นแม่น เน้นสองคู่
เอาครับ
เพราะว่าคันเขาซื้อ 83 93 มันซื้อบ่ได้ แม่นแม่น ซื้อก็บ่ได้ 85 ก็ซื้อบ่ได้
83 เอ้ย 93 กับ 35 คือดังถึงงวดนี้ผ่าน
93 ได้เด้
93 ได้บ่
ได้ ได้ แต่ว่า 35 บ่ได้
บ่ได้
แม่น ไล่เบิ่งกับหลายหลายคนหลายอาจารย์แล้ว 35 มาบ่มา
บ่มา
กับ 97
แต่หลายอาจารย์เพิ่นว่าบ่มาอันบ่
บ่
บ่มานำกัน
บ่มา บ่มานำกัน 35 กับ 7 บ่มานำกัน กับ 97 บ่มา โอกาสมา มาหน่อยสุดเลย 97 นี่นะ
97 นะ
แม่น 100 โอกาสมาแค่ 10 เปอร์เซ็นต์
แต่ว่ามันคือดังคักแต่ 97 เนี่ย
บ่รู้เด้ มันเด็กของเลขปีกายมั้งลูกพี่
แม่นบ่
แม่น เลขปีกายมันออกล่าง 97 ดิ บน 307 ปีกายมันเลยดัง แม่น
35 นี่ก็ดังเด้
ดัง 35 ก็ดัง
เซียนคำนวณแต่ละเซียนนี่ก็เน้นไปที่ 35 เด้
35 ติ ก็มายากคือกัน ไล่กับหลายหลายคนนั่นเด้ ไล่กับหลายอาจารย์ไปหามขึ้นมาเนี่ย มายากอยู่ 35 แม่น
แต่ว่า
83 ก็จะมาง่ายกว่า 83 93
83 85 ดิ 83 85 บ่าวเฒ่ามักอยู่เด้อ ครับ
บ่ 83 กับ 93 มาง่าย
มาง่าย
แม่นแม่น เส้นสว่างก็ให้อยู่เด่น 83 85 แต่ว่าเพิ่นว่าเน้นมากๆ คือ 83 เน้นหลายคือ 83 ตัวเดียว
แต่ว่าถ้าบ่าวเฒ่ามักเด้อครับ ท่านผู้ชมครับพี่น้อง 83 85 95 96 มักเลขของคุณปุ้ยบัวใหญ่ไหม
95 ตัดเสียวโลด
แม่นบ่
แม่น
โอ้ แน่เด้ มันมาล่าง
อ๋อ 95 บ่ บ่ บ่
เอา ถ้าชอบเด้อพี่น้องครับท่านผู้ชม ถ้าชอบของพหัส พหัสเพิ่น 73 75
73 75 เน้นเลย
สองคู่เท่านั้นครับ
ครับผม
บ่าวเฒ่ากะ 83 85 95 96 ครับท่านผู้ชม ครับ
ก็อย่าซื้อ 79 797 อย่าไปซื้อ บอกเลย
79 ดัง
อย่าไปซื้อ
ซื้อ บ่ต้องซื้อแม่นบ่ ตัดไปเลย บ่ออก
ออก ตัดออกเลย บ่ออก
เอาครับ
ฟันธงบ่ออกเลย 79 97
ครับ ย้ำนะครับผม ครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากตามของพหัสครับ เพิ่นย้ำให้แล้ว 73 75 ครับ บ่าวเฒ่า 83 85 95 96 เอาคลิปนี้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง
ครับผม
โชคดีร่ำรวยงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ทุกคนครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ